สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือ รายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม ในช่วงของ Top สิบเอ็ด วันนี้นะครับแอดมินก็กลับมาพบกับ เพื่อนๆที่รักอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวมากมายนะครับมาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับโดยเฉพาะ เพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับ และก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ในประเด็นต่างๆนะครับทำให้แอดมินไม่เหงานะฮะต้องมีมีเพื่อนๆนะ ที่มีเพื่อนๆคอยมาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันครับอย่าลืมครับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับ การเล่นเกม Top สิบเอ็ด นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใต้ คลิปนี้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการโทเค็นไปทำทีมนะครับ เรามี พันธมิตรนะครับ คุณเกลิกไกรวันนะครับมีร้านเติมโทเค็นนะครับในราคา ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมนะที่ในเกมเนี้ยจะเป็นราคานี้นะครับแต่ของคุณเกลิกก็จะถูกลง มากกว่านี้นะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ นะครับก็ติดต่อคุณเกริกได้นะครับโดย คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับบอกว่าสนใจ นะครับโทเค็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งข้อเสนออื่นๆนะครับของคุณเกริกก็มีนะครับอย่างเช่น เส้นทาง ทัวร์เส้นทางอาชีพแบบนี้นะครับหรือว่าชุดรวมพิเศษหรือว่าชุดรายเดือนอะไรแบบนี้นะมีนะครับให้เพื่อนๆได้เลือก เติมได้ตามสะดวกนะครับผม นะราคาถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็จะได้ประหยัดเงินของเพื่อนๆไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเล่น Top สิบเอ็ด อย่างมีความสุขนะครับ นัดนี้นะฮะสำหรับ สถานการณ์นะครับตอนนี้ของแอดมินนะครับ ก็ผ่านไปแล้วเก้านัดนะครับยัง อยู่ที่หนึ่งนะฮะยังอยู่ที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็ชนะเก้านัดรวดนะครับยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับวันนี้แอดมินมีคิวเตะเป็นคู่ที่ห้านะครับในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับท่านใดว่างก็เข้ามาเชียร์แอดมินได้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆเข้ามาเชียร์แอดมินนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับอย่างทีมน้องใหม่ไฟแรงเนี่ยครับทีม คุณมาดัสนะฮะบูมนะน่าจะเป็นคุณบูมนะครับแบบนี้นะครับที่เข้ามาเชียร์แอดมินก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยหลายท่านครับแวะเวียนเข้ามาเชียร์เนี่ยคุณเพชรชิงชัยนะครับ น้องรักยิมนะฮะ ก็ แอดมินก็ขอบคุณนะอย่างปีเตอร์วิทเนี่ยครับเห็นไหมครับเข้ามาเชียร์แอดมินก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านเลยนะครับรวมทั้งเพื่อนๆพลังเงียบทั้งหลายนะครับที่ชมคลิปแต่ไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์ไม่ได้เข้ามาพูดคุยก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นการขอบคุณนะครับแค่เข้ามาชมคลิปเข้ามากดไลค์ให้แอดมินนะครับก็ เป็นกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันบ้างครับว่าช่วงวันที่ผ่านมาเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างครับ คุณ คมสันนะครับ บอกว่าผมเล่นถึงเลเวลสามเพิ่งเล่นในทำไมทีมในลีกมีแต่ทีมอ่อนๆไปครับ มีแต่มีแต่ทีมบอทอ่า อ่ะโอเคครับคือจริงๆตัว เอ ไอ เนี่ยบางทีมันจัดทีมนะครับ มันจัดทีมเนี่ยมันจะเอาทีมของเราเนี่ยไปอยู่ในทีมที่ใกล้เคียงกันบวกลบนะครับ นิดหน่อยนะครับอาจจะมากมากกว่านิดหน่อยอาจจะน้อยกว่านิดหน่อยนะครับก็จะไปรวมอยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจัดทีมออกมาอาจจะมี เราอาจจะไปเจอแต่ทีมที่เราอาจจะกลายเป็นทีมที่เก่งนะฮะเก่งที่สุดแข็งแกร่งที่สุดก็ได้นะครับหรือเราอาจจะกลายเป็นทีมที่อ่อนนะกลางๆนะครับประมาณนี้นะครับผมแต่ยังไม่เคยเห็น เอ ไอ จัดไปอยู่ทีมที่ แกร่งที่สุดนะครับทุกทีมนะครับจะมีทีมอ่อนทีมแข็งปะปนกันไปนะครับอันนี้ก็ตามที่แอดมินเคยเคยประสบมานะครับ คุณ User ยู เอ็น นะครับบอกว่า ยิ่งฝึกมากยิ่งได้เปรียบแต่ต้องดูความฟิตของนักเตะด้วยครับผมฝึกสามเวลาเช้าเที่ยงเย็นค่าของนักเตะเพิ่มขึ้นตลอดเลยครับจากค่าของนักเตะห้าดาวทุกตัวแต่พอฝึกค่าของนักเตะเพิ่มขึ้นเป็นหกดาวทุกคนเลยครับแต่ต้องขยันฝึกนะครับถึงจะขึ้นดาวอย่าลืมซื้อยากองเขียวไว้เยอะๆนะครับแล้วก็กดหัวใจมาให้หกดวงเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมน้องใหม่ไฟแรงนะครับเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ กดหัวใจมาให้รัวๆนะครับ ชนะแปดนัดรวด นะครับโอเคนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะยินดีต้อนรับทีมน้องใหม่ไฟแรงเข้าสู่ครอบครัวของ Top Eleven Fan Thailand นะครับนะติดตามแอดมินทุกคลิปเลยครับอขอบคุณมากๆครับผมส่งหัวใจมาให้ส่งดอกไม้มาให้ขอบคุณมากๆนะครับ คุณ User บี เอ็กซ์ นะฮะบอกว่า อืมเป็นกำลังใจให้แอดมินครับดูแล้วได้ประโยชน์อ่าถ้าเห็นคลิปก็จะเข้าไปชมครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับ คุณสมบัตินะฮะบอกว่าช่วงนี้เล่นมีแต่แพ้ช่วยบอกวิธีหน่อยครับแอดอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้แอดมิน จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเตรียมทีมนะครับเวลาที่เรา เตรียมทีมควรจะเตรียมอย่างไรนะเพื่อที่จะทำให้ทีมดีขึ้นนะครับ สนใจขอลิงก์ครับโอเคนะครับเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้นะครับลิงก์ไลน์นะครับก็จะได้ติดต่อกันหลังไมค์พูดคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ แอดมินตั้งใจจะทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับการ จัดทีมนะครับเพื่อให้ทีมมีประสิทธิภาพที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะครับและพร้อมลุยสู้กับทุกทีมนะครับเราควรจัดทีมอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปที่เมนูทีมนะครับเมนูทีมของเพื่อนๆนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเลือกนะครับแผนการเล่นของเพื่อนๆที่ ดีที่สุดนะครับที่เพื่อนๆชอบที่สุดก่อนนะครับ นะยกตัวอย่างเช่นของแอดมินแอดมินเลือกแผนนี้ครับ แผนของแอดมินจะเป็นแผน สาม หนึ่ง สอง สี่ นะครับ สาม หนึ่ง สอง สี่ นะครับแผนนี้นะครับแอดมินเลือกใช้แบบนี้นะครับ ทำไมแอดมินใช้แผนแบบนี้นะครับก็เพราะว่า เป็นความชอบส่วนตัวแล้วใช้แผนนี้ก็ได้ผลมาโดย โดยตลอดนะครับก็เลยชอบแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ชอบที่มันได้ผลนะครับ แล้วเล่นแผนนี้แล้วมีความสุขนะครับแอดมินก็จะเลือกแผนนี้ส่วนเพื่อนๆนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกแผนแบบของแอดมินนะครับเพื่อนๆเลือกแผน ของเพื่อนที่เพื่อนๆชอบเพื่อนเล่นแล้วมีความสุขแล้วก็เล่นแล้วมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้นะ นะ แต่สิ่งที่จะฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับ แง่คิดในการทำจัดทีมแบบนั้นนะครับเพื่อนๆต้องให้มีความสมดุลระหว่าง กองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้านะครับกองหลังกองกลางกองหน้านะครับ ถ้าเกิดมีความสมดุลสามารถ บอลสามารถต่อเนื่องกันได้นะครับนั่นถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะสังเกตเห็นว่าแอดมินจะมีตัวเชื่อมระหว่างหลังกับกองกลางนะครับคือหมายเลขเก้าสิบสามนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเชื่อมนะครับ แล้วก็จะมีตัวเชื่อมระหว่างกองกลางไปกองหน้าคือตัวนี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เป็นนักเตะเยาวชนขึ้นมาใหม่นะครับแอดมินก็เอามาเป็นตัวเชื่อมนะครับแบบนี้นะครับทำให้นะครับ การถ่ายเทบอลมันลื่นไหลนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ หลังจากเราได้แผนการเล่นแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือเลือกนะครับ เลือกนักเตะในตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง เป็นนักเตะที่ดีที่สุดนะครับของทีมนะครับ อย่างเช่นกองหน้าแน่นอนก็ต้องเป็นคนที่ดีที่สุดที่ยิงดีที่สุดคมที่สุดนะครับ ไปยืนเป็นหน้าเป้า ปีกนะครับ ก็ต้องเลือกคนที่มีทักษะในเรื่องของการโจมตีที่สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ เอ่อการจ่ายบอล การเลี้ยงบอล การโยนบอล การยิง การจบสกอร์นะครับ โดยเฉพาะการจ่ายบอลนะครับจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าบอลจะขึ้นทางซ้ายทางขวา แล้วการจ่ายบอลจะช่วยให้ ผู้ที่เป็นหน้าเป้าทำงานได้ดีนะครับ เนี่ยครับการจ่ายบอลนะครับ คนที่อยู่ตำแหน่ง กองกลางนะครับ ควรจะมีทักษะทั้งเกมรุกและเกมรับที่ดีนะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับ เกมป้องกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เกมโจมตี หนึ่งร้อยสิบหก โดยเฉลี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีทั้งเกมป้องกันดีและเกมรุกที่ดีนะครับ มายืนคุมแดนกลางนะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้จะดาวน้อยกว่า ก็จะมีการป้องกัน ห้าสิบสอง การโจมตี หกสิบเก้า ซึ่งซึ่งมี ซึ่งมีความสามารถทั้งสองด้าน ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับ นะฮะ ส่วนกองหลังแน่นอนครับ กองหลังต้องมีทักษะในการป้องกันที่สูงนะครับ นะฮะสังเกตการป้องกันคนนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับ มายืนเป็นเซนเตอร์คุมหลังแบบนี้สบายใจนะครับ หรือคนนี้ที่อยู่แบ็คขวาเซนเตอร์ด้านขวานะครับ ก็มีการป้องกันที่สูงนะครับ สูงนะครับ ในระดับลำดับต้นๆของทีมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนอื่นก็ยังไม่ไม่สูงเท่านะครับ อันนี้ แปดสิบหก นะฮะ อันนี้ แปดสิบห้า เนี่ยเราต้องเอา เราต้องเอาเลือกดีๆนะครับ อืมนี่ครับ แปดสิบหก กับ แปดสิบห้า นะครับ แบบนี้ เราอาจจะต้องเอาคนนี้เข้ามาแทนนะครับ เนื่องจากนะครับมันจะมีผลนะครับ มันจะมีผลอะไรนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับ ตัวนี้มันมีการโจมตีน้อยกว่ามาร์ติเนส มาร์ติเนสสามารถโยนบอลได้ อ่ะโอเคครับ ก็ต้องเลือกข้อดีข้อเสียนะครับ นะฮะ แอดมินเลือกมาร์ติเนสนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านอกจากทักษะในเกมรับที่สูงแล้ว เขายังมีทักษะในเกมรุก เช่น มีทักษะในเรื่องของการโยนบอล และก็มีทักษะในเรื่องของการเติมเกมรุก เจ็ดสิบสอง ด้วยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้น้อยกว่านะครับ การเติมเกมรุกน้อยกว่านะครับ แอดมินก็เลือกมาร์ติเนสมานะครับ ส่วนผู้รักษาประตูแน่นอนครับ มีอยู่คนเดียวนะ คนที่เป็นสำรองขายออกไปแล้วนะครับ ไม่มีผู้รักษาประตูสำรองนะครับ แต่จริงๆควรต้องมีนะครับ ควรต้องมีผู้รักษาประตูสำรอง นะฮะ เผื่อคนนี้เจ็บนะหรืออ่าหรือโทษแบนนะครับ ก็ต้องมีคนที่เป็นสำรอง มาลงเล่นแทนนะครับ อันนี้ก็คือเลือกนะ ข้อคิดก็คือเลือกนักเตะคนที่ดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะครับ มามาลงในตำแหน่งนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่แอดมินจะบอกก็คือแท็กติกครับ แท็กติกที่แอดมินใช้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้ แต่แอดมินไม่ได้บอกว่าแท็กติกนี้เป็นแท็กติกที่ดีที่สุดนะครับ แต่ในการเล่นแผนส่วนใหญ่ของแอดมินแอดมินจะเน้นตั้งรับแล้วก็สวนกลับนะครับ แล้วก็จ่ายบอล ไปทางปีกซ้ายปีกขวานะครับนะสไตล์การจ่ายบอลก็คือ จ่ายบอลไปทางปีกซ้ายปีกขวา หรือสไตล์การ ผ่านบอลก็จะเป็นแบบผสมสั้นผสมยาวนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเปิดการสวนกลับไว้นะครับ ในการป้องกันแอดมินก็จะเลือกการ เล่น pressing นะครับ pressing เน้นการเล่น pressing นะครับ ที่สูงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ ว่าคำนี้มันเขียนว่าอะไรนะครับ ตรงที่คำว่าเน้นการเล่นนะครับ แป๊บนึง ครับ เราเข้าไปที่ทีมใหม่นะครับ เข้าไปที่ทีม เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันเขียนว่า pressing style นะครับ เห็นไหมครับ บรรทัดแรกของ defense นะครับ มันเขียนว่า pressing style แต่ในภาษาไทยมันเขียนว่าเน้นการเล่นนะครับ ก็คือ pressing นะครับ ถ้าแปลตรงตัวก็คือกดดันนะครับ กดดันสูงนะครับนะ taking คืออะไรครับ taking ก็คือ อ่าการสกัดนะครับ taking ก็คือการสกัดนะครับ เข้าสกัดนะครับ เลือก hard ไว้เลยนะครับ ส่วน marking ก็คือการคุมตำแหน่งเลือก man to man แอดมินเลือก man to man นะครับ แล้วก็ กับดักล้ำหน้า play offside ก็คือกับดักล้ำหน้านะครับ แถบแถบกับดักล้ำหน้านะครับ ก็เปิด on ไว้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ แอดมินตั้งค่าไว้นะครับ แต่เพื่อนๆ ถ้าอ่านภาษาไทยอาจจะไม่เข้าใจ แอดมินเลยเปลี่ยนมาเป็นเมนูภาษาอังกฤษอังกฤษให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ pressing ก็คือเลือก high เลือกสูงไว้เลยครับ มันมี high กับ low แค่นั้นเองครับ นะครับ การ pressing บอล เวลาเราเสียบอลเรากดดันเพื่อที่จะได้บอลกลับคืนมาครอบครองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่แอดมินตั้งค่าไว้นะครับ ส่วน อันต่อไปที่แอดมินจะ แนะนำเพื่อนๆก็คือในเรื่องของ ลูกศรต่างๆนะครับลูกศรต่างๆที่ เวลาเราจัดทีมมันจะมีลูกศรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คือตัวนี้สภาพจิตใจนะครับเวลาเราเลือกสภาพจิตใจให้เพื่อนๆเลือกให้เป็นสีเขียวหมดทุกตัวนะครับยกเว้นผู้รักษาประตูที่เลือกไม่ได้นะครับปรับไม่ได้นะครับปรับได้เฉพาะตัวผู้เล่น ลูกศรนี้ไม่ใช่ลูกศรทิศทางที่ชี้บอกว่าให้นักเตะ ลงมาช่วยหลังแต่อย่างใดแต่เป็นลูกศรที่บอกว่าสภาพจิตใจของนักเตะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเป็นสีเขียวก็เป็นสภาพจิตใจที่ดีถ้าเป็นสีแดงคือเป็นสภาพจิตใจที่แย่ถ้าเป็นปกติ
พี่สวัสดีครับ
ครับผม ครับและส่วนต่อไปที่เพื่อนๆต้องคำนึงถึงนะครับเวลา เราจัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลูกศรเรียบร้อยแล้วก็คือ นะครับ การจัดตำแหน่งของคนที่จะเล่นในลูก นิ่งต่างๆนะครับตั้งแต่คนยิงจุดโทษนะครับนี่ครับกำหนดคนยิงจุดโทษคนเตะมุมคนปั่นฟรีคิกนะครับรวมถึงคนยิงจุดโทษคนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกและก็กัปตันทีม นะครับแน่นอนครับเพื่อนๆต้องไปดูคุณสมบัติอย่างคนเตะมุมเพื่อนๆต้องไปดูทักษะของการโยนและก็การจ่ายบอลเห็นไหมครับ การโยนเท่าไหร่ต้องเป็นคนที่โยนดีที่สุดในทีมแล้วก็จ่ายบอลดีที่สุดในทีมนะครับ ส่วน คนที่ปั่นฟรีคิกก็ควรจะมีทักษะในการยิงการจบสกอร์ที่สูงนะครับเห็นไหมครับนี่ก็คือสิ่งที่ เพื่อนๆจะต้องเน้นต้องย้ำนะครับ นะฮะจัดตามนี้นะครับ และในส่วนที่ เมื่อวานนี้แอดมินได้ลงคลิปไปในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับก็ ให้เพื่อนๆฝึกซ้อมตามนั้นโดยฝึกซ้อมจนให้โบนัสของทีมก่อนแข่งมีค่ามากกว่าแปดทุกช่องเลยนะครับมีค่ามากกว่าแปดถ้าถึงสิบเต็มสิบยิ่งดี นะครับ ทีนี้พอเรา ฝึกจนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฝึกซ้อมจนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องนะครับ ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกช่องเสร็จแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ยังไม่ถึงนะแอดมินยังไม่ถึงตรงครองบอลกับสภาพร่างกายเพื่อนๆต้องฝึกให้ถึงนะครับ ตอนนี้แอดมินรอคูณสองอยู่นะครับถึงจะฝึกให้ถึงนะครับ เสร็จแล้วพอฝึกนะครับ ให้มาเช็ค ตรงโบนัสส่วนตัวด้วยนะครับว่านักเตะนะครับแต่ละคนสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยโบนัสส่วนตัว นะครับ ต้องไม่น้อยกว่าแปดนะครับ แปดขึ้นไปถึงสิบดีนะครับเป็นดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การฝึกนะให้ถึง แปด ขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่หน้าหลักครับ จะมีคำว่า พรีวิวการแข่งขันครับ เวลาเราก่อนแข่งขันนะครับ นะครับ ดูนะครับ บรรทัดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ บรรทัดที่ สี่ ชุดผู้เล่นตัวจริงเหนื่อยล้าเห็นไหมครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเติมนะครับ เติมให้เต็มนะครับ เติมให้เต็ม ใช้กล่องเขียวนะครับ เติมให้เต็ม นะครับ แล้วก็ บรรทัดต่อมามันจะบอกว่าขวัญกำลังใจของผู้เล่นตัวจริงนะครับ เห็นไหมครับ ก็เติมให้เต็มนะครับ เติมอีกสิบให้เต็ม นี่คือก่อนแข่งนะครับ ก่อนที่จะแข่งอาจจะต้องเข้ามาก่อนสักห้านาทีสิบนาทีเพื่อมาเติมตรงนี้ให้เต็มนะครับ แต่อย่าไปพึ่งอย่าพึ่งไปเติม ก่อนเป็น สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเติม เพราะว่าในในตัวของศูนย์ฝึกซ้อมเนี่ยมันจะมี ตัวหนึ่งที่เรียกว่า ลูกทีมพักผ่อนเนี่ยนะครับ สภาพร่างกายมันจะบวกหกทุกสามชั่วโมง นะครับ ถ้าก่อนแข่งเกินสามชั่วโมงอย่าเพิ่งเติมนะครับ ให้รอ สักก่อนแข่งสัก สามสิบนาทีเราเข้ามาหรือว่าสิบนาทีเราเข้ามาเติมก็ทันครับ อันนี้นะครับจะได้ประหยัดกล่องเขียวแล้วก็ประหยัดกล่อง กล่องไปด้วยในตัวนะครับโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครบนะครับ ก่อนแข่งสักสิบนาทีก็พร้อมนะครับ ทีมก็พร้อม ทีนี้ ก็ลุยได้เลยครับลุยได้เลย มีเทคนิคนิดนึงนะครับ ที่แอดมิน จะบอกให้เพื่อนๆรู้นะครับ เวลา เราฝึกซ้อมนะครับ สมมติว่า นะครับ เทคนิคนี้คือสมมุติว่าลีกเพิ่งจัดออกมานะครับ ยังไม่เริ่มแข่งนัดแรกนะครับ นัดที่หนึ่งยังไม่เริ่มแข่งเลย นะครับ พลัง หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ยังยังเต็มอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆฝึกนะครับ ฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมในช่วงคูณสองนะครับ session ละ สองครั้งนะครับ session ฝึก เกมรุกกับ session ฝึกเกมรับนะครับ ที่แอดมินแนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปเมื่อวานนะครับ ฝึกสองครั้งหรือฝึกไปจนกว่าพลังของนักเตะมันจะหมดครับ ฝึกไปจนกว่าพลังของนักเตะมันฝึกไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะ นะครับ แล้วค่อยมาเติมพลังก่อนแข่งเอานะครับ อันนี้นะครับแอดมินลองมาแล้วได้ผลทุกฤดูกาลนะครับ มันจะเป็นการ ถีบตัวเองขึ้นไปของนักเตะนะครับ ครับนั่นก็เป็นสิ่งที่แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับนะความรู้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับนำไปปรับใช้ของทีมของเพื่อนๆ นะครับ แล้วก็ทำให้สถานการณ์ของทีมดีขึ้นนะครับครับ ครับวันนี้มาถึงช่วงท้ายของคลิปก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแอดมินนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็ร่วมเป็นครอบครัวของ Top Eleven Fan Thailand ด้วยกันนะครับ วันนี้ ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ